สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Tergky อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนนะครับมาทำการติดตั้ง vm box นะครับหรือเรียกเต็มๆว่า vm virtualbox นะครับ โปรแกรมนี้นะครับก็จะเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับในการจำลองระบบต่างๆนะครับ หรือว่าเราจะใช้ในการ ทำเป็นระบบเสมือนก็ได้นะครับ ที่ใช้งานได้จริงนะครับผม แล้วก็ที่เห็นอยู่นะครับ ก็เห็นส่วนมากเลยนะครับ ก็จะเป็นการจำลองพวก Windows ต่างๆนะครับมาให้เราฝึกทำการติดตั้งดูนะครับ เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับ เรามาทำการดาวน์โหลดโปรแกรมได้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับพิมพ์ที่ Google นะครับ แล้วเราก็ search คำว่านะครับ vm box นะครับ เมื่อเพื่อนๆได้ vm box แล้วนะครับ ก็ต่อด้วยคำว่าดาวน์โหลดนะครับ แบบผมเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาดูในลิงก์เว็บที่ 2 นะครับ เว็บของเขานะครับ ก็จะเป็น www นะครับ virtualbox.org นั่นเองนะครับ เมื่อเพื่อนๆอยู่ตรงหน้านี้แล้วนะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลยครับผม ต่อมานะครับ เมื่อเราอยู่ในหน้าของ VM Virtual แล้วนะครับ เราจะทำการดาวน์โหลดในส่วนของ Windows Host ตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆท่านใดนะครับ เป็น ในส่วนของ OS หรือ Linux นะครับ เราก็ดาวน์โหลดใน choice ข้างล่างต่อมาได้เลยนะครับในที่นี้นะครับ เราจะทำการดาวน์โหลดในส่วนของ Windows นั่นเองนะครับ ในส่วนที่เมาส์ผมชี้อยู่นี่นะครับ ก็จะเป็นVirtualBox นะครับ ในเวอร์ชันเก่านะครับ ก็เขาก็มีการบอกนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับ แต่ในที่นี้นะครับ เราจะใช้เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็คือ 6.1.26 นะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ ก็เรากดตรงที่ Windows Host ได้เลยนะครับ ก็จะขึ้นเครื่องหมายดาวน์โหลดแบบนี้นะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะ หยุดนิ่งนะครับ และหยุดกระพริบไปนะครับ ก็จะมีโลโก้ VirtualBox ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดติดตั้งได้เลยนะครับ เมื่อเรากดติดตั้งไปแล้วนะครับ เราก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นการติดตั้งมาแบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็พร้อมการติดตั้งแล้วนะครับ ผมก็จะปิดหน้าเบราว์เซอร์ข้างหลังลงไปก่อนนะครับ ให้เราทำการกด next ไปได้เลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราก็ทำการกด next ต่อไปได้เลยนะครับ เราไม่ต้องทำการแก้ไขใด ๆนะครับ เมื่อเรากด next ไปนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราก็ทำการกด next ต่อไปได้เลยนะครับ เขาก็จะมีการแสดงนะครับว่าจะทำการ create ในส่วนต่างๆ หรือเปล่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเมนู Desktop หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Quick Bar นะครับ แล้วก็ทำการกด next ไปได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ทำการกด yes นะครับ เพื่อทำการติดตั้งในขั้นตอนต่อไปนะครับ กด install ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่การติดตั้งแล้วนะครับ เราก็ทำการกด yes นะครับ โปรแกรมก็จะเริ่มทำการรันนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ตัวนี้ VirtualBox นะครับ ก็ pop up ขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อถึงขั้นตอนนี้นะครับ เราก็กด Finish ได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ทำการติดตั้ง VM VirtualBox เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับก็สั้นๆนะครับ ในการติดตั้ง VM VirtualBox นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับ